ใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลย คุกกี้แลนด์ช็อป มีบริการเติมเกม FIFA MOBILE ถูกกว่าเติมเองแน่นอน รวดเร็ว ปลอดภัย ไร้กังวล ใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA MOBILE นะครับ ก็วันนี้ราคานักเตะนะครับ ก็เริ่มตกลงแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะมาแนะนำนักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็ช่วงนี้ราคานักเตะมันลงนะ ก็เหมาะเลยครับ ที่จะทำคลิปในการแนะนำนักเตะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจิ้มไปเลยว่าตัวไหนที่มันน่าซื้อนะครับ โอเค เปิดมาจาก เริ่มแรกก็เป็นกองหน้าก่อนแล้วกัน กองหน้าตัวเป้าก่อนแล้วกัน ก็เป็นฮาแลนด์ครับ ตัวนี้ฮาแลนด์กับโรนัลโดนี่คือเก่งเลยนะครับ ผมก็ list ไว้นะ เอออยากได้มาเล่นอยู่เหมือนกันฮาแลนด์โดฮาแลนด์ครับด็อกบาร์กับโรนัลโดก็เก่งอยู่แล้ว ก็เลือกเอานะครับ ไปปิดไปปิดเอ่อภารกิจเอากันนะ ก็ลองดู แต่ผมจะปิดเอาด็อกบาร์นะครับ ส่วนตัวผมจะปิดเอาด็อกบาร์ผมอยากได้กองหน้าที่ตัวใหญ่ๆแข็งๆหน่อยนะครับ โอเค เอ็มบัปเป้ก็น่าสนใจ เอ็มบัปเป้ก็น่าสนใจนะครับ ในร่างนี้นะครับ เก่งเลยนะครับ ถ้าใครมีงบสองร้อยกว่า เอ็ม นี่เห็นไหมมีคนตั้งซื้อ เก้า คนเลยนะครับ ช่วงนี้ราคานักเตะมันลงด้วยนะครับ คนเทขายค่อนข้างเยอะ ริวัลโดครับก็น่าซื้อ ผมว่าถ้าซื้อ ผมว่าถ้าซื้อเบนเซม่าร่างนี้ผมว่าไปเอาไอ้ร่างร่างพาร์ทอะ ถ้าใครเติมก็คุ้ม ผมว่าร่างนี้ไอมันเริ่มเก่าแล้ว แต่ว่ามันได้กรอบเท่นะครับ ผมว่าไปเอาตัวใหม่ๆดีกว่า ไอ้ร่างร้อยไอ้เบนเซม่าร่างร้อยสิบสองอีกร่างเออร่างนี้เนี่ยร่างนี้ถูกกว่าแล้วก็ เอ ไอ ดีด้วยนะ ผมว่าเล่นเก่งนะ ร่างนี้ แล้วก็โรนัลโดก็ใช้ได้เหมือนเดิม แต่ต้องมีสำรองนะครับ โด ตอนนี้บอกไปกี่ตัวแล้วก็คือนี่นะครับ แถบนี้แทบจะแบบเกือบหมดเลยยกเว้นเบนเซม่าร่างนี้ ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ แต่ว่ามัน ผมว่ามันซื้อร่างร้อยสิบสองร่างนี้คุ้มกว่า แล้วก็ประหยัดเงินด้วย อันนี้มันได้แค่กรอบสวยอะนะครับ ถ้าใครเน้นกรอบสวยๆก็ไปร้อยสิบสองร่างนั้นก็ได้ แต่ว่า เอ ไอ มันก็เก่าแล้วนะ ต้องเตือนไว้ก่อน นะครับ ส่วนริวโดก็เป็นตัวที่จบคมครบเครื่องนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ หม่งได้ยิงคม แข็งเร็วนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลยริวโดนะครับ ฮาเลนก็โคตรโกงเลย โรโดร่างนี้ก็ต้องมีสำรองนิดนึง เคนผมยังไม่ค่อยแนะนำว่ะนะครับ มันช้า มูเลอร์ก็ยัง อ่า เบนเซม่าร่างนี้ได้ ครับร่างนี้ก็ราคาเหมือนจะลงอยู่เหมือนกัน ก็เป็นตัวกองหน้าที่พิ้วครับ จบได้คมเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้กองหน้าพิ้วๆนะครับ แล้วก็ลงมาเชื่อมเกมก็เป็นโยฮันครับนะ นะครับ ก็เก่งเขาไม่ เลวานนี่ก็ราคาจาก ร้อย เอ็ม ก็ตกมา เก้าสิบ เอ็ม นะ ก็รีบๆซื้อนะครับ เลวานก็เป็นตัวหนึ่งที่คมมากเลยนะครับ หมดตลาดแล้วด้วยนะครับ ก็เลวานก็โดยส่วนตัวนะ คมครับ แต่ว่าแค่เสียอย่างเดียวคือมันช้า มันทำได้ทุกอย่างนะครับ เลวานทำได้หลายอย่างทั้งพักบอล ยิงคมนะครับ แต่ยังไม่ได้เร็วมากไงนะครับ การบังบอลอะไรเงี้ยคือทำได้ นะครับ ดักลิสก็ ซื้อได้ครับ พวกสายพิ้วๆ แต่ผมว่าราคามันดูเหมือนทรงๆอยู่อย่างนี้อยู่แล้วอะนะครับ งั้นไม่ไม่ไม่นั้นดีกว่า อื ตัวที่จะแนะนำอีกก็นี่แวนเนอร์เนี่ยร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ดก็แวนเนอร์หมดตลาดตัววะหมดว่ะโอ้โหมันเป็นตัวที่หาช่องดีนะแล้วก็เป็นตัวที่จะวิ่งเร็วมากเลยด้วยงบแค่ ห้าสิบ เอ็ม อ่ะเหมาะกับสายงบน้อยเลยอ่ะผมบอกเลย เป็นตัวแบบหาช่องโคตรดีเร็วด้วยวาลวิดก็เล่นได้นะแค่ สี่สิบ เอ็ม เองตัวนี้วาลวิดมันแค่จะด้านขวาไม่ค่อยคมนะนะครับมันเลยดูแบบไม่ค่อยน่าใช้งานเพราะขวาไม่มันไม่ค่อยคมอย่างเดียวนะครับขวาสี่แต่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับแต่ตัวมันใหญ่เหมือนฮาแลนด์เลยนะแต่ว่าผมว่าไปซื้อฮาแลนด์ดีกว่าแต่ถ้าในงบสี่สิบล้านผมว่าถามว่าคุ้มไหมก็ก็คุ้มนะเออเพราะว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องอยู่เหมือนกันแต่ยกเว้นเท้าขวาอย่างเดียวนะครับ อืมร้อยสิบเอ็ดตัวนี้ก็เก่งเลยครับเดวิดเดวิดเก่งเลยเดวิดแค่ สามสิบห้า เอ็ม เองราคาก็ตกอยู่ช่วงนี้เอามาเล่นได้เลยตึงๆนะครับเล่นได้แรงล้านอ่ะผมบอกเลยมาเน่มันก็เล่นเก่งอยู่แล้วพวกมาเน่อะไรเงี้ยใครอยากได้ก็ได้นะแต่มาเน่เหมือนราคามันทรงๆอยู่งี้แล้วนะดูดิคนขายยังเยอะเลยอืมแล้วก็ลาอูนก็เก่งนะแต่ลาอูนไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งในเมเจอร์มันมันบางทีมันเออเออไงไม่รู้เออแต่ลาอูนก็เป็นตัวถ้าเราเล่นเองอ่ะเราเล่นเองอะลาอูนเก่งเป็นตัวที่ผิวแต่ว่าเวลาลูกปะทะอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในจังหวะลูกปะทงลูกปะทะนะไคเวิร์ดก็ถ้าใครชอบแบบหม่งแต่ต้องมีตัวสำรองนิดนึงใครชอบแบบสายเปิดหม่งก็ไคเวิร์ดก็แนะนำเป็นตัวที่หม่งได้เก่งมากเฮลิเคนก็ถามว่าซื้อได้ไหมแต่มันจะช้าไงถ้าใครแบบไม่ค่อยชอบเล่นตัวช้าๆเงี้ยอยากได้กองหน้าพิ้วๆเงี้ยไม่เหมาะเลยเล่นเฮลิเคนนะแต่เฮลิเคนก็จะเป็นตัวที่พักบอลไว้จ่ายบอลหม่งอะไรเงี้ยได้บัตเทนก็เก่งครับตัวบั๊กมากเลยผมเจอร้อยร้อยเท่าไหร่อะร้อยสิบห้าหรือเท่าไหร่วะร้อยสิบห้าเท่าไหร่นี่แหละโกงมากเลยเก่งมากอะโคตรโคตรบั๊กอะตัวโคตรบั๊กอะผมโดนมันไปแฮตทริกเลยอะแพ้เลยแต่ร่างนี้ผมว่าก็เก่งนะร้อยร้อยสิบเอ็ดเนี่ยคมเหมือนกันแต่ต้องมีตัวสำรองนิดนึงโอเคกองหน้าประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตำแหน่งปีกซ้าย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 ก็มีไม่ค่อยเยอะผมแนะนำเป็นเลอานินโยแล้วก็สเกเลียวินนี้พวกร่างนี้ผมว่า เอ ไอ มันเริ่มเก่าแล้วแต่ว่าถ้าถามว่ามันซื้อได้ไหมซื้อได้นะเพราะราคามันตกนะนี่คนก็วางซื้อกันเยอะอยู่ดูดิถามว่ามันเก่งไหมผมว่ามันยังเก่งอยู่นะตัวเนี้ยแต่มันถ้าคนไม่มีงบอ่ะก็ไปดูพวกเลอาพวกเอ่อเคียซ่าแล้วก็ เอ่อเนี่ยสองตัวเนี่ยดีอาร์ถามว่าดีไหมก็ใช้ได้อยู่ เนี่ยมันก็ดีแทบทุกตัวเลยอะผมบอกเลย มันดีแทบทุกตัวแหละ แต่สเกเลียผมไม่ค่อยแนะนำว่าซื้อไปไม่คุ้ม อีซีเอผมว่าซื้อไปก็ไม่คุ้ม โฟเดนถามว่ากับราคานี้คุ้มไหมผมว่ามันตัวเล็กมันบางไป ผมว่าซื้อไปร้อยสิบสองผมว่าในราคานี้ผมว่ามันก็ยังไม่เหมาะ มันก็ได้แค่ความผิวอะแต่ผมว่ามันบางกว่าวินิมากนะ ถ้าผมแนะนำก็นี่เลยครับ ก็เป็นแซงมิกซิแมงถามว่ามันได้ไหมผมว่าหลอดมันน้อยไป ถ้าแม่งถ้าแม่งในราคา เก้าสิบ เอ็ม นะ แล้วหลอดเพิ่มมาอีกสักเก้าหลอดสิบหลอดก็จะน่าซื้อหรอกนะสำหรับแซงมิกซิแมงผมว่ามันพิ้วนะ แต่ถ้าใครแบบ อยากเล่นแล้วมีสำรองเนี้ยก็โอเคได้อยู่นะครับไอ้สี่ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำที่เหลือตั้งแต่วินนี้ร่างเนี้ยไปผมก็แนะนำหมดเลยนะ ใช้ได้ดีหมดเลยนะครับไอ้พวกเนี้ย เพราะว่าราคากำลังตกไง ก็รีบๆซื้อแล้วกันถ้าใครอยากได้ตัวไหนนะครับ อืม อันนี้พวกสาย speed เลยนะเออแนะนำอันนี้ก็เป็นพวกสาย speed ใครชอบเล่นสาย speed ก็วินิ เอ็มบัปเป้เลเอาเคียซ่าพวกสายพิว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 เล่น skill คล่องๆก็นินโยวินินะครับเคียซ่ามันได้ลูกดื้อนะเคียซ่าผมว่ามันได้ลูกดื้อถามว่าเร็วไหมก็เร็วอะ ดีอาร์ก็ลูกดื้อก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เร็วเหมือนกันแข็งด้วยโอเคไปดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ ตำแหน่งปีกขวา ปีกขวาก็ผมว่าเมสซี่ผมว่ามันยัง ถ้าใครเล่นสายเปิดมุมนะผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเมสซี่มันกระชากไม่หายแต่ถ้าใครชอบพลิกม้วนบอลก็โอเคก็เล่นได้นะครับในร่างนี้ก็ได้มาเก้าหลอดก็เล่นได้ทั้งเกมอยู่แล้วแต่เมสซี่จะข้อเสียอย่างเดียวก็คือจะตัวตัวมันจะเล็กไงนะครับแต่ถามว่าเก่งไหมเก่งครับโรดิโก้ก็เก่งครับ ดิมาเรียร้อยสิบสองตัวนี้ก็ดีแต่ตัวนี้ผมไม่แนะนำเมสซี่ร่างนี้หลอดน้อยไปไม่คุ้ม อีโต้ครับ ซื้อได้เลยจัดได้เลยแข็งนะครับดึงบางทียังไม่ล้มเลย แล้วก็ลาฟินยา ซาร่าการินชาผมว่าถ้าได้เปิดอะโอเคแต่ถ้าเรื่อง speed กระชากหนีผมว่าสู้แบ็คพวกเตโอพวกเดวี่พวกอะไรไม่ไหวละเพราะว่าค่า status ของการินชา speed เริ่มเก่าแล้วต้องรอการ์ดใหม่ละนะครับแต่ถ้าใครไม่ค่อยไม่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 ซีเรียสเรื่อง speed มากเรามีเทคนิคการเล่นของเราอยู่แล้วก็ก็ใช้การินชาได้นะก็เปิด ยังแม่นอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับพวกนี้ก็เก่งหมดเลยที่แนะนำมาเนี่ยก็เมสซี่โรดิโก้ดิมาเรีย อิโต้ลาฟินยาซาร่าการินชานะครับประมาณนี้นะครับปีกขวา ประมาณนี้ โอเคมาดูแคมแล้วกันครับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ก็เป็นไคฮาแวร์ตครับที่แนะนำเลย ก็ราคาเริ่มตกแล้ว นักเตะช่วงนี้คนก็วางซื้อกันเยอะ ไคฮาแวร์ตครับที่ว่าที่แนะนำแล้วก็เป็นกิสมันล่างร้อยสิบสองครับเบดาโดก็จะได้ความพิ้วอยู่นะครับแต่ตัวจะเล็กกิสมันเนี่ย แนะนำโอ้โหหมดตลาดเลยว่ะ กิดมันค่อนข้างหมดตลาด ถ้าคนเล่นกิดมันเป็นผมว่าโหดเลยนะ ถ้าคนเล่นเล่นเล่นใช้มันเป็นอ่ะ มันจะโกงมากนะครับ ต้องไปศึกษาก่อนถ้าจะเล่นกิดมันอ่ะ แต่ผมก็เล่นกิดมันไม่ค่อยเก่งว่ะ แต่ส่วนมากไปเจอคนที่แบบแม่งเล่นกิดมันยังเก่งนี่แม่งโคตรโหดเลย เบโดก็เก่งเลยครับ ไอตัวปีกขวาเอเอปี ยู ซี แอล อ่ะ ผมไปดูมาแม่งเก่งมากนะ ถ้าใครอยากได้ปีกขวาแบบ ปี ยู ซี แอล ไปไปเบนาโดไอ้ร่างนั้นอ่ะ เติมไปนิดนิดนิดหน่อยหน่อยได้เลยนะ เก่งมากเลยร่างนั้นอ่ะ แล้วก็ซีดานก็เก่งครับ แนะนำเหมือนกัน เก่งอยู่แล้วซีดาน ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็แบบบังบอลอะไรได้ ยิงคมยิงหนัก บูโน่ร่างนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ เก่งอยู่เหมือนกัน แต่ซ้ายผมว่ามันก็ยังยิงไม่ค่อยแรงอ่ะ แต่ขวายิงโคตรหนักเลยบูโน่ เก่งเก่ง เฟกีผมว่ายังร่างนี้ไม่ค่อยดีว่ะ ไรกาดก็ไม่แนะนำ โอเรกาด มูเซล่าผมเริ่มว่าไม่ค่อยแนะนำแล้ว ผมว่าเอาไปเป็นอ่ะ ผมว่ามันยังไงยังไงแล้ว เหมือนเหมือนมันจะเก่งแค่ช่วงแรกอะ ช่วงหลังๆมาแม่งไม่เอาแล้วมูเซล่าเนี่ย ผมไม่แนะนำแล้วกัน โอเดกาด โอเดกาดต้องมีสำรองครับ ตัวมันเก่งนะ แต่ทำมาแบบกระทบกระชัยเอ่อกระทบกระเทือนใจแฟนปืนมากเลย ต้องมีสำรองเล่นได้เหมือนกันโอเดกาดโอเค ผมลืม ซี เอฟ ไปว่าหน้าต่ำ มันน่าจะมีอยู่ มีตัว ยูเซบิโอครับ แนะนำ พุทกัส ยูเซบิโอ เอ็นคุนคู เดี๋ยวขอดูดิบาร่านิดนึง ดิบาร่าไม่เอาอะผมว่าเอ็นคุน เอ็นคุนคูน่าจะดีดีกว่า เออ เอ็นคุนคูเนี่ย ผมแนะนำ ซี เอฟ อะ หน้าต่ำ ถ้าใครเล่นพวกแผนหน้าต่ำก็พุทกัสครับ เอ่อ ยูเซบิโอ เอ็นคุนคู ผมว่าถ้าคุ้มสุดผมว่ายูเซ ยูเซ ยูเซแม่งโคตรเก่งเลย เก่งเกิน ผมว่าเก่งเกินร้อยสิบเอ็ดอะ ผมว่าแม่งเหมือนร้อยสิบสองเลย แม่งเก่งเกิน หาช่องอะไรอะ เก่งมากเลย ลูกแบบโอเวอร์ เอ้า ออกอะไรมาวะ ลูกโอเวอร์แบบมัน มัน มัน ผมว่ามัน มันเวอร์เกินยูเซอะ เก่งมาก ร้อยสิบสอง โอเค ตำแหน่งไหนวะ ผมไป ซี เอฟ ซี เอ เอ็ม ไปแล้ว ไปกลางก่อน กลางผมก็โฟฟาน่าครับ โฟฟาน่าแนะนำ เบลลิงแฮม ราคากำลังลงเลยซื้อกันเลย ผมบอกเลย เดอะบอยก็ใช้ดีนะครับ บาเบเด้ก็ได้ ต้อง ถ้าใครจะเล่นบาเบเด้ต้องบอกทุกคลิปครับ บาเบเด้มันสามดาวครับ เน้นส่งทำชิ่งอย่างเดียว เน้นจ่ายบอลเร็วๆครับ อย่าไปเลี้ยงเยอะ เอฟเอ็นแบ็กครับ เดอะบอยก็ผมว่าถ้าซื้อเดอะบอยร่างนี้ผมว่ามันซื้อนี่ดีกว่าถูกกว่า เหมือนกัน เอ ไอ ตัวใหม่ดีกว่าด้วย เอฟเอ็นแบ็กครับ คุณลิด ตัวเล่ แลมพาร์ด ถามว่าแนะนำไหม ผมว่าไปปิดเอาฟรีดีกว่า อย่าซื้อเลยแลมพาร์ดอะ ผมว่ามันยังไงอยู่เหมือนกัน ยังไม่ได้ลองนะ แลมพาร์ด แต่ว่าค่า stat อะไรมันก็ดูดีนะ แต่ว่ามันมันสามดาวอะ แต่ได้ skill พวกวิชง vision อะไรมาดี อันนี้ต้องเดี๋ยวผมขอรอดูค่อยมาว่าอีกทีแล้วกัน ผมยังไม่ค่อยการันตีแลมพาร์ดเท่าไหร่วะ คีนก็ยังไม่สุดแต่เก่ง อืมมิลินโควิชซาวิชก็มันจะยิงไม่ค่อยคมนะ ซานเชสก็ เวลาแบบโดนชนอะไรเงี้ยมันอาจจะเป๋นิดนึง แต่ก็แนะนำแนะนำแนะนำเหมือนกันมิลินโควิชซาวิชเรนาโตเปดี้ผมว่าตัวมันเล็กไปผมว่าถ้าจะเอาเปดี้ผมว่ามาเล่นเอาเรนาโตดีกว่า หรือไม่ก็มาเอาโมดิตดีกว่านะครับถ้าจะเล่นเปดี้ผมว่ามาโมดิตดีกว่าโมดิตยิงไกลคมกว่าเปดี้มันยิงไกลไม่ค่อยดีเลยคุณผู้ชม ผมว่ามันยิงโคตรเบาหวิวเลยโมดิตยิงคมกว่าอีกโซเกเตสก็รีบไปจับนะผมว่าก็ก็เก่งเลยนะเอาไปเล่นเมเจอร์ดีด้วย นะครับเปดี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำว่ะอันนี้ผมพูดจริงถ้าใครที่ใช้อยู่ อันนี้ผมอันนี้ส่วนตัวผมใช้นะผมใช้มันว่ามันยังยิงไม่คมนะครับส่วนตัวผมนะผมก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า อืมอันนี้ผมว่าแพงไปผมว่ามาเอาโมดิตร่างใหม่ดีกว่าคุ้มกว่า แล้วก็บัตเตียนก็ยังเก่งนะบัตเตียนเก่งเหมือนกัน ยิงไกลอะไรคม โอเคไปดู ซี ดี เอ็ม ครับ ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ก็บูโน่กิมาไลครับแนะนำ เอ่อหมอปลาผมยังไม่แน่ใจผมยังไม่ยังไม่เคยเจอในแรงนะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นด้วยอันนี้ผมก็ขอผ่านก่อนนะครับอันนี้ยังยังไม่ค่อยเจอ เอ่อคาเซมิโร่เล่นได้ครับซิโซโก้ก็ยังพอมีประปรายนะผมก็พอเห็นเป็นช่วงๆอะนะครับ อืมชาบิลอนโซ่นี่ได้เลย แล้วก็บูโน่กิมาไลก็เก่งเลยนะครับ คิมิดผมว่ามันช้าไปแต่ว่าถามว่าโดยรวมก็คือเก่งเลยนะครับ คาเซมิโร่ก็ทำได้แทบจะทุกอย่างนะครับเหมือนเป็นตัวสไตล์ holding เลยนะครับตัวตัดเกมแอคโคแมนผสมกับเป็นตัว holding นะครับ โหดดุดันจ่ายบอลดี อยู่ที่คาเซมิโร่แต่ช้านิดนึงนะฮะ บูโน่ก็เก่งนี่ดีแคนไลท์ถามว่าเล่นได้ไหมผมก็ดีแคนไลท์ก็พอเล่นได้นะ พอใช้ได้เคซิเย่ก็เล่นได้นะเคซิเย่ก็เก่งนะ อืมก็งบที่หกสิบเอ็ดล้านเยโร่ก็เก่งครับแต่ว่ามันสองดาวเฉย ดักบอลอะไรดี โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซี ดี เอ็ม ไปดู แอล เอ็ม ครับ แอล เอ็ม ปาก็ได้แล้วก็สตอยคอฟโคมัน โคมันก็ต้องมีสำรองนิดนึง พวกนี้ก็เล่นได้หมดนะครับแต่แนะนำหลักๆเลยผมว่าสตอยคอฟซื้อไปคุ้มราคานะแค่ สามสิบ เอ็ม เองนะครับซื้อไปคุ้มราคาเลยสตอยคอฟเนี่ยนะครับ แนะนำเป็นหลักๆเลยนะครับพวกสายงบน้อยผมแนะนำสตอยคอฟนะเล่นได้ดีนะเปิดบอลยิงฟรีคิกอะไรทำได้หมดนะครับ ทำได้ทำได้ดีเลยสตอยคอฟเปิดนี่อย่าให้ได้เปิดถ้าเปิดเข้าหัวเรียบร้อยนะ ปาร์กีซองก็ผมว่ามันได้ลูกดื้อแล้วก็อึดอ่ะผมว่าจุดเด่นของปาร์กีซองก็คือความอึดแล้วก็ความแข็งแกร่งที่มีอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคไปดู อาร์ เอ็ม ครับ อาร์ เอ็ม ผมจะแนะนำเป็นถ้าใครชอบเปิดโหม่งก็เป็นเบคแฮมครับ แซดนาบี้ก็เดี๋ยวขอดูก่อนมันกี่หลอดวะเออแซดนาบี้เล่นได้เหมือนกัน แซดนาบี้เล่นได้นะครับ ก็เป็นตัวที่มีความเร็วแล้วก็ ไม่ได้เป็นตัวที่บางแล้วก็อะไรขนาดนั้นนะแต่ดาบี้อ่ะเดี๋ยวขอดูส่วนสูงนิดนึงร้อยเจ็ดหกพอๆกับอีโต้อะนึกสภาพอีโต้แต่ว่า มันจะไม่แข็งเท่าอีโต้นะถ้าใครเคยเล่นอีโต้มาก็น่าจะรู้นะผมว่านาบี้ยังไม่แข็งเท่าอีโต้แต่ถ้าใครอยากได้เปิดเปิดมงแม่นๆก็เป็นแบ็คแฮมแล้วกันนะครับ แล้วก็เบิร์กแคมป์ผมยังไม่แนะนำว่ะ ถามว่าแนะนำไหมหรอ ผมไม่ค่อยเจอคนเล่นว่ะแต่ถ้าถามตอนที่เจอมาใหม่ๆมันเก่งไหมมันเก่งนะ เออมันเก่งนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าคนมันไม่ค่อยใช้ไงอันนี้ถ้าใครใช้ก็บอก แบบคนอื่นๆนะเผื่อเป็นทางเลือกตัดสินใจนะครับซาก้าผมว่าถ้าซื้อในร่างนี้ผมว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่าผมว่ามีตัวที่คุ้มกว่าแล้วก็ ถ้าใครอยากได้ซาก้าจริงๆอ่ะ ต้องมีตัวสำรองนิดนึงถามว่าตัวมันเก่งไหมมันมันเก่งครับแต่ว่า กลัวซื้อไปไม่คุ้มไงในราคาเจ็ดสิบเอ็ด เอ็ม ผมว่าไปซื้อแบบตัวอื่นๆที่มันวิ่งได้ทั้งเกมจะดีกว่านะ โอเค ตัวต่อมาก็เริ่มที่เซนเตอร์แล้วกัน เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กโอ้โหน้ำเมาครับผมบอกเลยช่วงนี้คนวางขายเกลื่อนนะครับเพราะว่าอะไรผมเท่าที่ผมคิดนะเพราะว่าน่าจะ มีบาสโตนี่จาก ยู ซี แอล อะตัวฟรีหนึ่งตัวแล้วก็ปิดพาร์ทเอาโซแคมเบลกันอะคนเลยมาเทขายมัลดินี่กันเยอะ อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะอันนี้ความคิดผมเองนะคนเลยมาเทขายมัลดินี่กันนะครับไปใช้โซแคมเบลหรือไม่ก็เอ่อไอ้บาสโตนี่อะนะครับมันฟรีไงก็เอาน้ำเมามาขายเลย ตัวต่อมาก็วารานครับมาควินยอสเดลิกคิมินแจ กาเบียลนี่ก็เก่งเนี่ยพวกนี้เก่งเลยครับเตซยี่ก็เก่งครับ แล้วก็โตมารีนี่ก็เก่งเกินละผมบอกเลยแม่งเป็นรถถังอะรถถังแบบรถถังแบบติดติดเทอร์โบอะโคตรเร็วแข็งด้วยคิมเปมเบ้ก็ผมว่าก็เก่งเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ระดับแบบ โอ้โอ้ my god อะเออก็เก่งอะซาลิบาก็เป็นตัวแนะนำเลยนะผมว่าใช้อยู่ก็เก่งนะร่างร้อยสิบสี่เก่งเลยแล้วคนใช้ในท็อปโคตรเยอะตัวมันขามันค่อนข้างยาวอะแม่ง แบบ เขาเรียกว่าไงอะขามันชอบไปเกี่ยวบอลมา เออเอาเราโค้ผมว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ตอนนี้ผมว่าไปมอง เพิ่มเงินอีกนิดนึงสักยี่สิบ เอ็ม อ่ะ สิบเก้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เนี่ยมาเอาซาลิบาเลย ลูซิโอก็เก่งครับเนี่ยลูซิโอก็เก่งไงเป็นตัวที่เร็วแข็งแล้วนะครับ แล้วก็ลากัวก็เก่งครับ มิลิเตา ลูเบนดิอาร์ตอาเก้ครับ ฟันไดล่างนี้ผมว่าถ้าจะเอาร้อยสิบเอ็ดฟันไดล่างนี้ผมว่ามาซื้อซาลิบาล่างนี้คุ้มกว่าร้อยสิบสองอ่ะคุ้มกว่ามากนะครับ แต่ตัวมันก็เก่งอ่ะ คานาวาโร่ผมว่า ต้องหลังสามอย่างเดียวต้องหลังสามอย่างเดียวคานาวาโร่ล่างนี้ วิดิตก็ยังโอ้โหเป็นตัวที่เก่งอยู่นะก็ยังใช้ได้เก่งอยู่แต่ว่าบางบางบางครั้งอาจจะมีเออนิดนึงบางแมตช์บางแมตช์ นะฮะเป็นบางแมตช์ โอเคหมดจากเซนเตอร์แบ็กไป แอล บี กันแล้วกัน แอล บี เอ้ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แอล บี ผมก็จะแนะนำเป็น เอ้ย ดิมาโก้เลยถามว่าเก่งไหม อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ แต่ผมว่าถ้าในมองในในเรื่องในเรื่องแบ็ค หลอดมันน้อยไป แต่ว่าค่าอะไรมันดูดีนะ เออ มันดูน่าเล่นนะ แต่เสียอย่างเดียวพอเห็นหลอดตอนนั้นไม่น่าเล่นเลยนะครับ ต้องมีสำรองนิดนึง เออผมแนะนำหลักๆก็เป็นเตโออะ เตโอ เปอร์ตี เดวี่ แคปเดวิยานะครับ ประมาณเนี้ย ผมว่าถ้าจะซื้อเดวี่ล่างนี้ผมว่ามาเอาเดวี่ล่างร้อยยี่สิบดีกว่า คุ้มกว่านะครับ แล้วก็ เอ ไอ ค่อนข้างจะใหม่กว่านะ อืม ส่วนตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แบ็คพวกนี้มัน ผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ละ ไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำ เพราะว่าดู เพราะว่าอะไร แบ็คมันต้องวิ่งขึ้นลงเติมทั้งเกมไงท่านผู้ชมนึกสภาพดิ ทั้งเกมรับทั้งเกมเกมลุกอะ มีแค่แปดหลอดท่านผู้ชมไหวเหรอ สุดลงสุดอะนะ เหมือนตัว box to box เลยเผื่อวิ่งวิ่งมากกว่าตัว box box to box อีก วิ่งขึ้นวิ่งลงอะผมแนะนำเลยแนะนำเป็นตัวพวกเก้าหลอดสิบหลอดอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นเตโอเปอร์ตีเดวี่แคปเดวิยานะครับ ไอตัวนี้ผมว่าซื้อถ้าซื้อในมองในแง่ความคุ้มค่าของเม็ดเงิน ผมว่ามาซื้อ เดวี่ดีกว่าถูกกว่าอีกร่างเนี้ยเหมือนกันด้วย แอล ดับเบิลยู บี ก็มีเกเรโลกับบรินเนาะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ไม่เอาไม่แนะนำอ่ะ ไม่ดี ไม่แนะนำ เอาผมออกมาอีกแล้วว่ะ โอเค โอเค ขออภัยท่านผู้ชม รีบไปนิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ร้อยสิบเอ็ดนะครับ ร้อยสิบเอ็ด ต่อไปเป็นแบ็คขวานะครับ ตำแหน่งนะครับ แบ็คขวารวม อาร์ ดับเบิลยู บี ไปเลย เอ่อ แบ็คขวา เท่าที่แนะนำผม ส่วนตัวที่ผมเล่นอยู่ก็ ซิสเจมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถ้าใครเบื่อพวกซัมบอตต้านะครับ หรือว่าวอลเกอร์นะครับ ครอช ลอเรนโซ ซานิติ ลาม หรือว่าเบื่ออะไรก็ เจมันก็เป็นตัวอีกหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ค่อนข้างที่เก่งแล้วก็ราคากำลังลงด้วย จะมีหรือเปล่า โอ้โห คนกำลังซื้อกันอยู่นะ เป็นตัวที่เก่งนะ เปิดบอลอะไรคือแม่นนะ เจมเล่นเกมรับความเร็วอะไรแจ่มเลยนะครับ ซาบอต้าก็เก่งอยู่แล้วครับ เล่นได้ทั้งลุกทั้งรับครับ แต่จะเก่งในเรื่องการ tackle ครับ ซาบอต้าเก่งมาก เร็วด้วย โรเบโต้ผมว่า มันอึดจริง แต่ในเรื่องความคุ้มค่าผมยังไม่รู้อ่ะ แต่ดูดูทรงมันก็น่าจะดีนะ แต่มันไม่มีคนขายอ่ะ ไม่รู้ทำไมดูดิ แต่ถ้าใครมีก็มาใช้ได้นะทางวอลเกอร์ก็เป็นตัวที่โอ้โหเร็วเลยครับ แข็งครับ โอ้โหแบบ เป็นตัวที่น่าเล่นมากอะ เร็วแข็ง อึดด้วยนะครับ ทำได้ดีอะผมบอกเลยใครมีวอลเกอร์คุ้ม แล้วก็ซานิติ ผมว่ากันเซโร่ร่างนี้ มันก็ยังเก่งอยู่อะ มันก็ยังเก่งอยู่กันเซโร่ร่างเนี้ย แต่ก็หาซื้อกันให้ได้แล้วกันกรอบสวยด้วยดูดิ แล้วก็ซาเนติก็เก่งอยู่แล้วครับซาเนติ เล่นได้อยู่แล้ว ลามครับ ดีลอเรนโซครับครอสครับตัวที่ไม่แนะนำเลยก็ ไม่ค่อยมีนะ เทรนต์มันก็ เกมลุกมันดีครับแต่เกมรับมันรั่วนะแค่นั้น โอเคมาดูตำแหน่งสุดท้ายครับเป็นผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูผมมองไปที่ เมยองนะ ถ้าในความคุ้มค่า เมยองก็ผมว่าก็ยังคุ้มเหมือนกันเล่นได้ได้อยู่ แต่คาซิยาสผมต้องคนใจรักจริงๆอะผมว่ากับเอเดอร์ซอนเอเดอร์ซอนถามว่าเหนียวไหมผมว่าในร้อยสิบสองถ้าคนยิงไม่คมอะยังไงเอเดอร์ซอนแม่งก็โคตรเหนียวอะคน ถามว่ามันมีบางช็อตเหนียวไหมผมว่ามันก็มี นะครับมันก็มีบางช็อตที่เหนียวอะ แต่ถ้าแบบลูกปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยเอเดอร์ซอนไม่ค่อยมี ถามว่าโจฮาร์ท เก่งไหมผมในมุมมองผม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 ว่ามันเก่งอะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบ ผู้รักษาประตูอะ คือถ้าเจอคนยิงคมๆเนี่ยมันก็เข้าไงท่านผู้ชมนึกออกปะแต่ผมจะแนะนำอย่างแรกเลยผู้รักษาประตูผมก็แนะนำว่าตัวสูงๆก่อนดีกว่านะครับโจฮาร์ทถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งนะครับบางคนบอกว่าไม่ไม่เหนียว แต่ผมว่ามองว่ามันก็ยังเหนียวอะ แล้วก็เมยองกูตัวก็แนะนำไม่แนะนำก็เป็นคาซิยาสอะผมว่า เอเดอร์ซอนนี่ยังพอถูถ่ายเล่นไม่ได้ ประมาณนี้นะครับโอเคตลาดวันนี้ก็ราคานักเตะลงก็ถ้าใครมีงบอยากจัดตัวไหนก็ไปไปจัดกันได้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ